สวัสดีค่ะ ลูกค้าคนสำคัญอายุ 26 นะคะ เพศหญิงค่ะ วันนี้พี่กันนี่นำเสนอแบบประกันความคุ้มครอง 100,000 บาทนะคะชำระเบี้ย 20 ปี คุ้มครองจนถึงลูกค้าอายุ 99 นะคะ เบี้ยหลักที่ต้องชำระ 1,664 นะคะ สัญญาเพิ่มเติม 11,643.20 นะคะ รวมเบี้ยที่ต้องชำระต่อปี 13,307 บาท 20 สตางค์นะคะ อันนี้เป็นยอดรายปีนะคะ เดี๋ยวยอดรายเดือนพี่กันนี่จะคำนวณให้อีกทีนะคะ ลูกค้าชำระเบี้ยตั้งแต่อายุ 26 นะคะ จนถึงอายุ 45 นะคะ จากนั้นพักการชำระเบี้ยนะคะ ความคุ้มครองยังอยู่ที่เท่าเดิมนะคะ 100,000 บาทค่ะ จนถึงอายุ 99 นะคะ เบี้ยนี้สามารถเอาไปนำลดหย่อนภาษีได้นะคะ ฐานภาษีที่ 5% นะคะ ลดได้ 1,664 บาทนะคะ ตามตารางนะคะ ชำระเบี้ย 26 นะคะ ถึงอายุ 45 ค่ะ จากนั้นพักการชำระเบี้ยนะคะ ความคุ้มครองอยู่ที่เท่าเดิมนะคะ จนลูกค้าอายุ 98 ปีนะคะ ได้เงินคืน 100,000 บาทนะคะ สัญญาเพิ่มเติมที่แจ้งนะคะ จะมีอุบัติเหตุนะคะ 100,000 บาทนะคะ ถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุคุ้มครอง 100,000 บาทนะคะ บวกกับเบี้ยหลักที่ซื้อนะคะ เป็น 200,000 นะคะ ก็จะมีคุ้มครองทุพพลภาพอีก 100,000 นะคะ สูญเสียตาอวัยวะนะคะ 100,000 บาท สูญเสียข้างเดียว 60,000 นะคะ ขออภัยค่ะ สูญเสียนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ข้างเดียวกันก็ 25,000 นะคะ ถ้าภัยอุบัติเหตุครั้งนั้นเกิดจากสาธารณะจ่ายเพิ่มจากเดิม 2 เท่านะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นตารางค่ารักษาจากการอุบัติเหตุและทุพพลภาพนะคะ รักษาเป็นผู้ป่วยในก็วันละ 300 นะคะ ความคุ้มครองมะเร็งนะคะ ซื้อให้อยู่ที่ 300,000 นะคะ หากเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะคะ จ่ายทันที 300,000 บาทนะคะ บวกทุนเดิมนะคะ 100,000 เป็น 400,000 นะคะ หากต้องพักรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งนะคะ จ่ายวันละ 3,000 นะคะ จำนวน 500 วันค่ะ อันนี้ค่านอนโรงพยาบาลในกรณีเป็นผู้ป่วยในนะคะ ก็จะมีค่าห้อง ค่าอาหารวันละ 500 นะคะ ผ่าตัด 2,500 นะคะ โรคร้ายแรงเฉียบพลันจ่าย 12,500 นะคะ ค่ายากลับบ้านนะคะ ค่ายากลับบ้าน 500 นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนค่าชดเชยรายวันถ้าเกิดพักรักษาตัวนะคะ ในการเป็นผู้ป่วยในได้วันละ500ด้วยนะคะลูกค้า ส่วนค่ารักษาผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในนะคะ ก็จะตามตารางนี้นะคะ ลูกค้าอ่านรายละเอียดได้เลยนะคะ ได้ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในนะคะ ตัวนี้เป็นตัวคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าซื้อความคุ้มครองตัวนี้นะคะ ถ้าคุณหมอตรวจแล้วเจอโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับกลางนะคะ จ่าย 40% ของวงเงินนี้เลยนะคะ 40% ของวงเงิน 300,000 นะคะ ในระดับต้นถึงระดับกลางนะคะ แต่ถ้าเจอ 100% ระดับสุดท้ายนะคะ จ่าย 100% เลยนะคะ ค่ะ ตัวสัญญาเพิ่มเติมที่เลือกให้นะคะ ก็มีโรคร้ายแรงนะคะ ลูกค้า มีผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในนะคะ แล้วก็มีเงินชดเชยระหว่างรักษาตัวผู้ป่วยใน 500 นะคะ แล้วก็มีมะเร็งนะคะ 300,000 ค่ะ แล้วก็มีอุบัติเหตุนะคะ 100,000 นะคะ ในวงเงินนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มหรือลดจำนวนเงินได้นะคะ โดยที่เราสามารถเพิ่มหรือลดได้โดยที่ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ส่วนค่าเบี้ยนะคะ ในโปรแกรมที่พี่กันนี่เลือกให้นะคะ มันจะสามารถเข้าร่วมโครงการ AIA Vitality นะคะ ลูกค้าสามารถลดเบี้ยได้เลยตั้งแต่ปีแรกเข้านะคะ 5% นะคะ ในสัญญาความคุ้มครองที่เพิ่มเติมที่ซื้อให้นะคะ มันสามารถลดได้ทันที 5% นะคะ ถ้าเข้าร่วมโครงการกับพี่กันนี่วันนี้นะคะ ลดพิเศษทันทีเหลือเดือนละ 1,492.54 นะคะ ตามตารางที่จะส่งให้ใน inbox นะคะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจนะคะ พี่กันนี่ยินดีให้บริการและรับคำปรึกษาในเรื่องของประกันนะคะ สวัสดีค่ะ